สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องโครงการอุทยานการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งโครงการนี้จะเป็นโครงการ เป็นการบูรณาการทางการแพทย์นะครับเพื่อต่อยอดนะครับการเกษตรอาหารสิ่งแวดล้อมและวิศวกรรมนะครับรูปแบบจะเป็นยังไงนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตสุขภาพที่ยั่งยืนยังไงนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาวิทยาศาสตร์และ สุขภาพ ในเขตพื้นที่สุพรรณบุรีนะครับรองศาสตราจารย์ดร.สมหวังขันตยานุวงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เด่นชัยครับ
ครับผม ขออนุญาตท่านอาจารย์ครับรูปแบบโครงการเนี่ยการโครงการอุทยานการแพทย์
ครับ
นะครับก่อนที่จะคุยในรายละเอียดว่าในเรื่องการบูรณาการแพทย์เพื่อต่อยอดในเรื่องการเกษตรอาหารสิ่งแวดล้อมและวิศวกรรมยังไงเนี่ยอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าในเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดความเป็นมาของโครงการนะฮะ
ครับผมครับ
ครับผม
ผมต้องขออนุญาตนำเรียนท่านพิธีกรนะครับว่าโครงการนี้จริงๆแล้วเป็นดำริของท่านอธิการบดีท่านที่ผ่านมาก็คือท่านดร.จงรักวัชริรัตน์นะครับท่านก็ให้ความสำคัญในการที่จะมองว่าเอ๊ะเรามีความรู้ความสามารถทางด้าน
ครับ ครับ อ๋อครับ
มีความเข้มแข็งทางด้านวิชาการทางด้านการเกษตรอาหาร
ครับ
สิ่งแวดล้อมแล้วก็วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมนะครับว่าเราจะดำเนินการในส่วนนี้ในการที่จะมาสนับสนุนในการต่อยอดเข้าสู่กระบวนการในการที่จะเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์หรือทางการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของท่านท่านก็เลยมอบหมายให้ผมในฐานะที่เป็นประธานในการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี
ครับ
2563 นะครับ
ครับ
เรามาดำเนินการจนแล้วเสร็จเนี่ยตั้งคณะแพทยศาสตร์ครั้งแรกเลยเนี่ยก็ปลายปี 65 นะครับที่ผ่านมาหลังจากนั้นเนี่ยท่านเองก็มองว่าหลังจากที่เราตั้งคณะแพทยศาสตร์แล้วเราก็มองว่าเอ๊ะถ้าเราจะบูรณาการในส่วนต่างๆให้มันขยายขอบเขตให้ครอบคลุมมากขึ้นท่านก็เลยบอกว่าให้เราลอง
ครับ
ขยายความสามารถออกไปอีกก็คือในการที่จะไปตั้งคณะ พยาบาลศาสตร์
อืม
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และก็คณะเภสัชศาสตร์และคณะทันตแพทยศาสตร์ด้วยแล้วก็มามัดรวมกันเป็นโครงการอุทยานการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ครับ ครับซึ่งปกติเนี่ย มหาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยจะมีความเด่นทางด้านการเกษตร
ครับ
อาหารสิ่งแวดล้อมและวิศวกรรมการที่เรามีทางการแพทย์เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นการต่อยอด
ครับ ครับ ครับผมครับคืออดีตที่ผ่านมาเราเน้นเรื่องของเกษตรอาหาร สิ่งแวดล้อมวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับทีนี้ในส่วนของเราเรามองว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถที่จะดำเนินเอาความรู้องค์ความรู้ที่เรามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ไปต่อยอดสู่กระบวนการทางการแพทย์ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยไปช่วยในการที่จะทำให้การแพทย์ที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็มองถึงเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนโดยภาพรวมของประเทศซึ่งเป็นเกษตรกรส่วนหนึ่งส่วนที่2ก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรด้วยวิธีการที่เราเพิ่ม
อืม
demand side ขององค์ความรู้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติเราสามารถผลิตอาหารเพื่อสุขภาพได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับมีองค์ความรู้เหล่านี้ก็จะทำหรือแม้กระทั่งว่าการค้นคว้าหา ตัวยาจากสมุนไพรซึ่งอันนี้จะเป็นการเพิ่มองค์ความรู้ในของ demand side
ครับ
จะทำให้ทางด้านเกษตรกรซึ่งเป็นผู้ผลิตเป็น supply side เนี่ยก็จะมีโอกาสในการที่จะเพิ่มมูลค่าของ
อ๋อ
สินค้าหรือว่าผลิตผลทางการเกษตรหรือแม้กระทั่งสมุนไพรในอนาคตได้อย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นความหมายครับผม
ครับซึ่งปกติสมุนไพรหรือว่า
ครับ
สินค้าเกษตรเราเนี่ยบางทีเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ นำของเราไปเนี่ยไม่เอามา วิจัยมาต่อยอดทำเป็นแบบยาหรือเป็น สมุนไพรอะไรให้ที่รักษาคน
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือจริงๆมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองมีองค์ความรู้พวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราได้ทำความร่วมมือข้อตกลงกับองค์กรอื่นหรือว่าสถาบันอื่นที่เขามีทางด้านการแพทย์อยู่แล้วในอดีต
อืม ครับ
แต่เรามองว่าการเชื่อมโยงกันระหว่างตัวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์องค์ความรู้นี้กับสถาบัน ที่อยู่รอบนอกเนี่ยที่เป็นเรื่องของด้านการแพทย์และสุขภาพเนี่ยซึ่งเราไม่มีอยู่เลยตอนนี้
ครับ ครับ
นะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้มันมีอาจจะมีข้อจุดบกพร่องอยู่บางอย่างเหมือนกันเช่นการส่งถ่ายองค์ความรู้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องเหมือนกับว่าส่งข้ามสถาบันอย่างนี้เป็นต้น
อืม อาจจะความเข้าใจจากจะไม่คาดอาจจะคลาดเคลื่อน
คำจะ คลาดเคลื่อนกัน ใช่ครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำขึ้นมาเองได้แล้วก็น่าจะดีจริงๆแล้วผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับเกษตรศาสตร์เองไม่
ครับ
ได้มี เขาเรียกว่าเรามีจุดแข็งอยู่อันหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราให้บริการ
อืม
ในการที่จะผลิต บัณฑิตทางด้านการแพทย์มาก่อนอยู่แล้วด้วยนะครับจริงๆหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ
ครับ ครับ อืม
ว่าตั้งแต่ปี 2518เนี่ย
ครับ
ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองได้ให้ ร่วมมือกับทางวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะครับในการให้
โอ้
นักเรียนแพทย์ของวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเนี่ยมาเรียนวิชาพื้นฐานที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ข้ามไปเรียน
ครับ
ทางด้านวิชาแพทย์ที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าตั้งแต่ปี 2518 นะครับก็
ครับ ครับ
นับจนถึงวันนี้ก็ 50 ปีมาแล้ว
โอ้
นะครับแล้วก็เป็นที่มาว่าเป็นส่วนหนึ่งว่าทำให้เราคิดว่าเออเราก็มีความพร้อมในชั้นของการเรียนวิชาพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
ครับ
ก็ต่อยอดขึ้นมาในชั้นคลินิกศึกษาเราก็สามารถผลิตบัณฑิตแพทย์ได้เช่นเดียวกัน
ซึ่ง เราทำให้เหมือนวัฏจักรครบวงจรขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของประชาชนแล้วก็จะทำอาจอีกด้านหนึ่งก็คือจะทำรายได้ให้เข้าประเทศด้วยอันนี้ก็คือเป้าหมายหลักของเรา
ครับ ครับผม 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 ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ท่านอาจารย์ครับไอการพัฒนาองค์ความรู้และการดูแลของประชาชนเนี่ยในโครงการเนี่ยเรามองระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวยังไงครับ
จริงๆในระยะ เริ่มต้นของการโครงการนี้เรามองเรื่องของการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์เป็นหลัก
อืม
ซึ่งจริงๆมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเรามีวิทยาเขตอยู่ด้วยนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนว่าเรามีวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็มีวิทยาเขต
ครับ
กำแพงแสนแล้วก็เขตพื้นที่สุพรรณบุรีซึ่ง
ครับ
จริงๆถ้าเรามองเรื่องของการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจริงๆเป้าหมายของตัวเลขที่ทาง รัฐบาลเนี่ยต้องการก็คือเราจะต้องมีแพทย์1คนดูแลสุขภาพหรือรักษา ประชาชนเนี่ย 1,200 คน
โอ้
แต่ว่าในพื้นที่ที่เรามีอยู่ณเวลานี้ที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป้าหมายเราต้องการผลิต แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ไปเสริมในส่วนที่มันยังขาดอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ทางจังหวัดสกลนครเนี่ยซึ่งเป็นเขตสุขภาพ8เนี่ย เราเคยสำรวจแล้วเรามีตัวเลขอยู่ก็คือเรามีตัวเลขว่าแพทย์1คนดูแลประชากรเกือบ 3,000 คน
โอ้
ซึ่งมากกว่าตัวเลขที่เราต้องการเยอะมากในส่วนของ
เกณฑ์
สุขภาพเขตสุขภาพ 5 ทางด้านสุพรรณบุรีก็ประมาณ1
ครับ
ต่อ 2,000 กว่านะครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วก็เรายังมองว่ายังมีส่วนที่ยังมีส่วนเหลื่อมอีกเยอะช่องว่างอีกเยอะที่เราสามารถที่จะเข้าไปช่วยเสริม
ครับ อืม
ในการผลิตบุคลากรทางการแพทย์เข้าไปช่วยได้
อย่างนี้เราก็คือเราต้องการให้เนี่ยประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสได้รับการรักษา
ถูกต้องครับ
อย่างทัดเทียมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็จะไปแออัดอยู่ในเมือง
ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอ้อันนี้ก็ถือว่า ในอันนี้คือเป้าในเรื่องการผลิตก่อนในระยะสั้น
ใช่ครับในระยะยาวเราก็อยากจะทำเป็นองค์ความรู้ขึ้นมานะครับเรามีองค์ความรู้อยู่แล้วณเวลานี้เพียงแต่ว่าเรายังมีใน
โอ้ ครับ
sector ในส่วนของเรื่องของการแพทย์อยู่
ครับ
ถ้าเรามีโรงพยาบาลเรามีคณะแพทยศาสตร์เรามีคณะพยาบาลศาสตร์หรือเภสัชศาสตร์และทันตแพทยศาสตร์เราคาดหวังว่าเราสามารถที่จะเชื่อมเอาความรู้ที่เรามีอยู่ทางด้านการเกษตรอาหารสิ่งแวดล้อมเข้าไปสู่กระบวนการในการที่จะ ส่งต่อในองค์ความรู้เหล่านี้ไปยังการรักษาและดูแลสุขภาพของประชาชน
โอ
นะครับอันนี้ก็เป็นระยะที่ถัดไป
้ ถัดไป
นะครับแล้วก็อาจจะมีการสร้าง
อืม
ผลิตภัณฑ์บางอย่างนะครับในการที่จะเข้ามาดูแลและก็รักษา
ครับ
ป้องกันโรคในอนาคตเช่นอย่างท่านอธิการจงรักเคยพูดเสมอว่าเราคงต้องผลิต เราทานอาหารให้เป็นยาไม่ใช่ทานยาเป็นอาหารอะไรประมาณอย่างนี้
โอ้ อันนี้มักตอนหลังมักจะพูดมากขึ้น
มักพูดมากขึ้นนะครับ
เพราะว่ารู้สึกพอ ได้ไว
ครับ
แล้วตอนนี้ในประเทศไทยเราเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าต้องทานยาเป็นอาหารแต่ถ้าเกิดอย่างที่ท่านอาจารย์พูดนะฮะเราควรจะทานอาหารเพื่อเป็นยา
ใช่ครับ เพื่อเป็นยามากกว่าป้อง
ป้องกันมันจะมีภูมิ
กันครับผมเป็น preventive ครับ
อันนี้โอ้อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นแผนระยะยาวของมหาลัย
เป็นแผนระยะยาวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
คราวนี้ถ้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราฮะเรามีความร่วมมือกับหน่วยงานไหนแล้วก็ทั้งภาครัฐภาคเอกชนในการพัฒนาโครงการเนี่ยฮะ
อ๋อตอนนี้ผมต้องขออนุญาตขอบพระคุณนะครับท่าน องค์กรที่ให้ความร่วมมือกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเริ่มต้นเป็นเรื่องของวิชาการ
ครับ
เป็นเรื่องของวิชาการซึ่งอันเนี้ยเราตอนที่เราจัดตั้งคณะแพทย์เราได้รับความกรุณาจากกองทัพบกนะครับโดยกรมแพทย์
อืม
ทหารบกนะครับแล้วท่านได้ให้ความกรุณามอบหมายให้ทางวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเป็นสถาบันพี่เลี้ยงให้กับคณะแพทยศาสตร์ตามเกณฑ์ของแพทยสภา
ครับ ครับ ครับ
นะครับนั่นอันที่1นะครับอันที่2ก็คือสถาบันที่2ต้องขอบคุณทาง มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะครับที่ได้ให้ความกรุณาคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ
อืม
มาเป็นสถาบันพี่เลี้ยงให้กับคณะพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่ง
อ๋อในเริ่มต้นก็ต้องมี
ต้องมีพี่เลี้ย
อืม
งซึ่งอันเนี้ยปีนี้เราจะรับนิสิตพยาบาลรุ่นแรกนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการ
ครับ
TCAS อยู่ก็เรารับนิสิตรุ่นแรกพยาบาลนะครับสำหรับปีนี้นะครับแล้วก็อันที่3ต้องขออนุญาตพูดต่อไปนิดนึงก็คือตอนนี้เราอยู่ระหว่างการ
ครับ ครับ
เจรจากับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยคณะเภสัชศาสตร์นะครับซึ่งผมได้ไปพบท่านคณบดี
ครับ
คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วนะครับท่านอาจารย์วรสิทธิ์นะครับท่านก็ให้ความกรุณานะครับได้เปิดรับข้อเสนอในการที่จะ
ครับ ครับ
ทำความตกลงกันในการที่จะเป็นสถาบันพี่เลี้ยงให้กับคณะเภสัชศาสตร์ซึ่งผมกำลังดำเนินการอยู่ณเวลานี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็อันนี้จะเป็นกระบวนการ ของภาคีที่ให้ความร่วมมือในการจัดตั้งคณะแพทย์
ครับ
นะครับแล้วก็คณะพยาบาลศาสตร์และคณะเภสัชศาสตร์ในเฟสที่1นะครับ
ครับ
ส่วนภาคีอื่นก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขอันนี้เป็น
ครับ
partner ใหญ่สำคัญของเราเพราะว่าการตั้งคณะแพทย์เนี่ย
ครับ
แพทยศาสตร์เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเรียนชั้นคลินิกศึกษาซึ่งอันเนี้ยในช่วงเริ่มต้นเรายังไม่มีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองเราก็ต้องอาศัยโรงพยาบาลที่มีความพร้อม
ครับ
นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นเราก็ไปที่เขตสุขภาพ5และเขตสุขภาพ8ซึ่งเรา ได้รับการ กรุณาสนับสนุนนะครับให้โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชที่สุพรรณบุรี
ครับ
และโรงพยาบาล สกลนครนะครับเป็น
ครับ
ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งปลาย
อืม
ต้นเดือนหน้าเมษาจะเริ่มวางศิลาฤกษ์ในการก่อสร้างอาคารอันนี้ก็จะเป็น partner ที่สำคัญของเรา
คือ part นั่นก็คือพอ นักเรียนแพทย์ของเราก็คือจะไปทำงานหรือไปเรียนอ๋อเพราะว่าแพทย์เนี่ยการเรียนก็คือต้องได้สัมผัสจริงๆ
เรียน ไปเรียนชั้นคลินิกศึกษาที่โรงพยาบาลนั้นครับผม ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
นิสิตที่เรียนกับเรานะครับก็จะมีโอกาสเข้าไปดูในพื้นที่จริงๆในชนบทจริงๆว่า
ครับ ครับ
ในพื้นที่ไม่อาจจะไม่ใช่เป็นพื้นที่ชนบท ซะทีเดียวก็อาจจะเป็นไปดูสภาพความเป็นจริงในท้องถิ่นนะว่าจริงๆแล้วบริบทของการให้บริการระบบสุขภาพจริงๆแล้วความเป็นจริงเนี่ยความเป็นไปของสังคม
ครับ
ประเทศเราจริงๆเนี่ยนอกจากกรุงเทพมหานครและสังคมเมืองแล้วเนี่ยยังมีประเด็นไหนบ้างที่นักนิสิตแพทย์จำเป็นจะต้องรู้เรียนรู้ซึ่งมีสาระสำคัญอยู่อันหนึ่งก็คือว่าเราให้โควต้า
ครับ ครับ
กับพื้นที่นะครับ
โอ
แห่ง้ละ6คน
ครับ
นะครับในการที่จะส่งเด็กเข้ามาเรียนกับเราแล้วก็กลับไปฝึกงานไปเรียนรู้ไปเรียนชั้นคลินิกศึกษาที่พื้นที่เช่นเดียวกันเช่น
โอ้ถือว่าโอกาสให้โอกาสเด็กในพื้นที่เนี่ยได้มีองค์ความรู้แล้วช่วยเหลือ
ให้โอกาสเด็กในพื้นที่ ครับกลับไปเป็นหมอ
บ้าน อืม
ที่พื้นที่เหล่านั้น
ดีมากเลยครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นการลดการกระจุกตัวของแพทย์
ครับ
ในเมืองอันนี้เป็นปัญหาสำคัญที่การผลิตแพทย์ก็ยังคงติดขัดในเรื่องนี้อยู่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่
ครับ ครับ
อาจจะต้อง เรียนฝากไว้ด้วยเช่นเดียวกันครับครับผมครับ
ได้เลยครับก็ถ้าเกิดท่านอาจารย์มีความคืบหน้ามีอะไรเนี่ยก็ยินดีทางรายการก็ยินดีช่วยสนับสนุนในเรื่องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้
ครับ ครับ ครับผมครับ
นะครับอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดว่าหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนนะฮะที่มีองค์ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมทางการแพทย์อยากจะมาคุยแลกเปลี่ยนหรืออยากจะมาช่วยเป็นภาคีเครือข่ายเนี่ยก็ยังสามารถประสานมาทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ไหมครับ
ครับยินดีครับยินดีอันนี้ผมต้องนำเรียนอย่างนี้ อย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่กรณีที่เรา มีความร่วมมือกับพื้นที่ใช่ไหมครับโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชหรือจะเป็นโรงพยาบาลสกลนครก็ตาม
ครับ
ซึ่งโปรเจกต์ของเราเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่ออกจากส่วนกลางไปสนับสนุนในพื้นที่ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเรามุมมองว่าจริงๆแล้วผมอยากจะได้
ครับ ครับ
ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าทางพื้นที่เองนะครับเราก็ คาดหวังความการสนับสนุนจากพื้นที่เช่นเดียวกัน
ครับ
สมมุติว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่เรา มีงานอยู่100ส่วนอย่างเงี้ย50ส่วนไปจากเราอีก50ส่วนถ้าท่านช่วยทำขึ้นมาก็จะทำให้ระยะเวลาในการ ประสบความสำเร็จ100ส่วนเนี่ยมันสั้นลง
อืม ครับ
และผลที่ดีก็คือว่าเราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นเช่นผลิตแพทย์ได้เร็วขึ้นนะครับในการที่จะกลับไปอยู่ในพื้นที่ได้เร็วขึ้นหรือเป็นการกระจายองค์ความรู้ที่เราไปจากส่วนกลางร่วมกันกับในพื้นที่
ครับ ครับ
นะครับในการใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้เหล่านี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรามีความรู้ในการผลิตสมุนไพร
ครับ
เราจำเป็นจะต้องมีการผลิตสมุนไพรในพื้นที่ต่างๆดังกล่าวท่านก็สามารถที่จะหยิบเอาความรู้จากเราเนี่ยไปผลิตได้เลยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้
อืม ครับ เพราะนี้ถือว่าเป็นองค์ความรู้เหมือนเป็นปราชญ์
ใช่ใช่ใช่
ท้องถิ่นหรือเป็นองค์ความรู้เฉพาะในท้องถิ่นด้วยถ้าเกิดว่า
ครับ ครับผม ครับผม
เอามาเนี่ยมาทำให้มันมีแท็กที่มันจับต้องได้แล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์ใช้การแพทย์มาจับเนี่ยมันก็จะได้เกิดประโยชน์ด้วย
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่องค์ความรู้อันนี้ก็คือจะจบไป
ใช่ครับใช่ครับอันนี้
มันก็จะเสียดายของ
เสียดายของครับผมครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วตอนนี้โครงการเนี่ยเรามีความคืบหน้าถึงขั้นไหนครับ
ตอนนี้โครงการของเราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ
เรา ครับ
ในการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์ในช่วงที่1 นะครับเราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรายังมี
ครับ
บางส่วนบางมิติที่มหาวิทยาลัยเองก็ต้องเข้าไปสนับสนุนเช่นเดียวกัน
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเราถามว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีความพร้อมไหมก็มีความพร้อมส่วนหนึ่งแต่ความจำเป็นของเราจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการหลายท่านก็อาจจะทราบดีอยู่แล้ว ก็ การพัฒนาทางด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าบริบทของการเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ซึ่งเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงรวดเร็วยกตัวอย่างเช่นเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างนี้เป็นต้นซึ่งแต่ละชิ้นเองก็มีมูลค่าสูง
เทคโนโลยีอะไรพวกนี้ เปลี่ยนแปลงเร็วไม่พอแพงด้วย
แพงด้วยอันนี้
เราต้องการที่จะหาคนมาหามาเพื่อมารักษาคนดีๆ
นะ
บางทีเนี่ยจะไปรองบประมาณก็ไม่ทัน
ก็ไม่ทันก็ไม่ทัน
เพราะว่างบประมาณเนี่ยบางทีเนี่ยตั้งปีนี้ไม่ได้ใช้ปีนี้ต้องไปอีกปีหนึ่งหรือ2
อาจจะ
ปีกว่าที่จะอนุมัติผ่านอีก
ครับผมใช่ครับ
แต่ว่าพอมหาลัยเนี่ย มีโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
จะมีตึกไว้จะรักษาคนก็ไม่ได้แต่เครื่องมือไม่พร้อม
ครับ ครับผม
มันก็จะลำบาก
ครับผม
อันนี้ส่วนนี้ถ้าเกิดประชาชนพี่น้องเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยโอเคในแชร์ในเรื่ององค์ความรู้จากท้องถิ่นหรือองค์ความรู้ทางด้านถ้าเกิดบริษัทหรืออะไรพวกนี้ได้แต่ถ้าเกิดประชาชนหรือคนที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญต้องใช้บอกว่าร่วมทำบุญเนี่ยสมทบในการสร้างโรงพยาบาลเนี่ยเราจะต้องทำไงฮะอาจารย์ครับ
ครับ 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 ก็ผมขออนุญาตใช้คำว่าร่วมเป็นเจ้าของ
ร่วมเป็นเจ้าของครับ
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็สามารถที่จะ
ครับ
แสดงความจำนงหรือว่าเข้าไปดูใน เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยหรือ Facebook ก็ได้นะครับจะมีเว็บไซต์ จะมีการประชาสัมพันธ์นะครับในการร่วม การเป็นเจ้าของนะครับในมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของ
ครับ
จำนวนเงินบริจาคหรือจะเป็นเรื่องของสิ่งของก็ตามซึ่งอันนี้เรายินดีให้ รับทุกมิตินะครับ
ครับซึ่งเดี๋ยวหรือทางรายการนี้จะมี QR code ขึ้น
อ๋อครับผมครับผมอันนี้
นะครับ
QR
ซึ่งสามารถสแกนนะครับ
สแกนแล้วก็สามารถดำเนินการได้เลยครับทั้งสองช่องทาง
ทราบว่าเนี่ยถ้าเกิดบริจาคหรือร่วมเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเนี่ย <laughs> ยังสามารถเนี่ย ได้ภาษี
ลดหย่อนภาษีได้2เท่าครับผมค้รับผมครับ
โอ อันนี้ก็คือได้บุญด้วยแล้วก็ได้สิทธิทางภาษีด้วย
ได้บุญด้วย ครับผมใช่ครับ
นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เงินตรงนี้ร่วมเป็นเจ้าของก็เราอาจจะเอามาเนี่ยมาใช้เครื่องไม้เครื่องมือซื้อเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย
ใช่ครับ ครับ
นะครับให้ทันกับโรงพยาบาลที่สร้างเสร็จ
ครับผม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารอเพียงงบประมาณอย่างเดียวเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้เวลา
ครับ ครับครับครับใช่ครับ
ครับผม ท่านอาจารย์ครับและอย่างนี้เนี่ยภาพรวมเนี่ยเราคาดว่าถ้าเกิดโครงการเราสำเร็จเนี่ย มันอย่างที่บอกว่าเราจะ ประชาชน คณาจารย์นักเรียนหรือแม้แต่ระบบสาธารณสุขเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังว่าประโยชน์ที่มันจับต้องได้
ครับประโยชน์ที่จับต้องได้ประการที่1เลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะช่วย ในการผลิตแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
เสริมเข้าไปในระบบนะครับให้ พอเพียงต่อความต้องการของ สังคมนะครับนั่นอันที่1นะครับแล้วก็อันที่2การที่เรามีโรงพยาบาลนะครับอันที่2ก็คือเราสามารถที่จะให้บริการ ความตั้งใจเดิมความตั้งใจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยก็คือการให้บริการทางด้านการรักษาการดูแลสุขภาพของประชาชนที่มีมาตรฐานสากล
ครับ
และสามารถจับต้องได้
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่2นะครับอันที่3ก็คือในเรื่องของการพัฒนาทางด้านองค์ความรู้และก็วิทยาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็สามารถที่จะดำเนินการได้เช่นเดียวกันเช่น มีการทำการศึกษาวิจัยร่วมกันกับระหว่างคณะแพทยศาสตร์พยาบาลศาสตร์หรือเภสัชศาสตร์ก็ตามนะครับในการที่จะทำความ ร่วมมือวิจัยในการพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านสุขภาพร่วมกับคณะต่างๆนะครับซึ่งอันนี้มันจะแทรกซึมเข้าไปในเรื่องของการผลิตนิสิตในสาขาต่างๆให้มีองค์ความรู้ที่เข้าใจเข้าถึงเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ได้
ครับ อืม
ยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติว่าถ้า นิสิตทางด้านที่เรียนทางด้านดนตรีสมมุตินะครับถ้าเรามีโรงพยาบาลเราก็อาจจะให้นิสิตเนี่ยเข้าไปมีส่วนในการที่จะเขาเรียกว่า
ครับ อ๋อ ใช้ดนตรีบำบัด
บำบัดอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าการแสดงออกซึ่งการรับรู้ถึงเขาเรียกว่าการเข้าอกเข้าใจความเห็นใจ
อ๋อ
กับประชาชนที่เข้ามารับบริการอย่างนี้เป็นต้น
เพราะว่าไอ้ที่เมืองนอกเนี่ยการรักษาเนี่ยบางทีเนี่ยมันเริ่มจากความสุข
ใช่ครับ
การที่เรามีดนตรีมานั่งฟังมีทำให้มี
ใช่ครับ
จิตใจที่สงบมีความสุขเนี่ยการรักษาก็จะทำให้ดีขึ้น
ใช่ครับ หรือไม่ก็ช่วงที่รอรับบริการก็จะมีการเล่นดนตรีให้กับผู้รอรับบริการได้ฟังเพื่อผ่อนคลายอย่างนี้เป็นต้นอันนี้
เอา ครับอันนี้ก็คือเหมือนของเราก็คือจุดแข็งของเราก็คือทำให้ครบวงจรได้เลยซึ่งในนี้มหาลัยเกษตรในดั้งเดิมเราเนี่ยเราก็มีครบอยู่แล้ว
ทำให้ครบวงจรได้เลย ครับ
งวดนี้ครั้งนี้เรามีการแพทย์ขึ้นมาบูรณาการทางแพทย์ขึ้นมามันก็จะช่วยต่อยอดได้เลยอย่างที่ท่านอาจารย์บอกก็คือไม่ว่าจะเป็นทางเกษตรทางอาหารสิ่งแวดล้อมและทางวิศวะ
ครับผม
นะครับ
ครับ
ทีนี้ท้ายนี้อยากให้อาจารย์ช่วยฝากทิ้งท้ายในเรื่องโครงการอุทยานการแพทย์ นะครับในเรื่องว่า ท่านผู้ชมจะต้องติดตามเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นความคืบหน้าถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับที่น่าจะติดตามในเรื่องความสำเร็จเพราะความสำเร็จของมหาวิทยาลัยเกษตรในเรื่อง
ครับ
โครงการอุทยานการแพทย์เนี่ยมันก็จะช่วยตอบโจทย์ในการดูแลประชาชน
ครับ
นะครับกับนำเศรษฐกิจประเทศไทยให้ดีขึ้นด้วย
ครับ
ขออนุญาตครับ
ผมก็ต้องขออนุญาตฝากนะครับทาง ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับในเรื่องของการ
ครับ
ดำเนินการโครงการอุทยานการแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งเราอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นนะครับเราเองในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองก็จะพยายามนะครับในการดำเนินการตามขั้นตอนนะครับยกตัวอย่างเช่นการเปิดโอกาสให้กับประชาชนได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาโครงการนี้นะครับจะด้วยมิติใดๆก็ตามนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้หรือใน
ครับ ครับ
Facebook ก็ได้นะครับจริงๆแล้วนะครับในส่วนที่2เองเราพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ผ่านองค์กรต่างๆยกตัวอย่างเช่นผ่านตัวของวิทยาเขตของเราเองโดยเฉพาะในพื้นที่ต่างๆที่เรา
ครับ
ที่ผมได้นำเรียนสักครู่นี้นะครับว่าเรามีโครงการในการที่จะไปสร้างนะครับศูนย์การแพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกที่พื้นที่ต่างๆตามที่เรามีความ
ครับ
ร่วมมืออยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าที่ท่านสามารถติดตามได้อยู่แล้วในกรณีของเรื่องของการ
ครับ
สนับสนุนเรื่องของการให้ความร่วมมือในมิติต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดกว้างนะครับเปิดกว้างที่ในการที่จะรับข้อ
ครับ
การสนับสนุนทุกมิติไม่จำเป็นไม่ใช่เป็นเรื่องของเงินอย่างเดียว
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของการเข้ามาในการสนับสนุนเรื่องขององค์ความรู้อย่างนี้เป็นต้นนะครับในเรื่องของการเข้ามาในเรื่องของการช่วยกันในการระหว่างองค์กรก็ได้นะครับซึ่งล่าสุดจริงๆผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งก็คือในเรื่องของทาง
อืม ครับ
สถาบันพระบรมราชชนกซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาทางด้านการแพทย์
โอ้ครับผม
ของกระทรวงสาธารณสุขก็ท่านโดยท่านอธิการบดีนะครับท่านศาสตราจารย์พิเศษ
ครับ
ดร.นายแพทย์วิชัยเทียนถาวรท่านได้ให้ความกรุณามาลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมงานกับเรา
ครับ
ในการที่จะช่วยกันในการผลิตบุคลากรทางการแพทย์เขาเรียกว่าโครงการ9หมอ
ครับผม
ของรัฐบาลซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น หัวใจสำคัญอันหนึ่งในการที่จะช่วยในการที่จะทำให้การพัฒนาทางด้านการผลิตบุคลากรทางการแพทย์
ครับผม
ได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นครับผม
ครับ วันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับนี่คือโครงการอุทยานการแพทย์นะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งจะเป็นการสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนสุขภาพที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้นะครับทางรายการเวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่วันเสาร์และอาทิตย์ 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ